สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Not So Berry Legacy Challenge กับคุณ Metal Berry แล้วก็คิดว่า episode นี้น่าจะเป็น episode สุดท้ายแล้วเนาะเพราะว่า Metal เนี่ยเขาเหลือแค่ skill parenting นะคะ แล้วก็ skill การร้องเพลงเท่านั้นเองเขาก็จะผ่าน episode นี้ผ่านยุคของเขาไปได้แล้ว แล้วก็ใช่คุณมีเนี่ยไปเอ้ยมาห่างทะลุออกมา คุณมีอะไปแต่งบ้านมาเพิ่มก็คือซื้อจักรยานให้ลูกๆนะคะ แล้วก็แต่งสวนมีโซน grill ตรงนี้มีแบบว่า Zen garden เบาๆตรงนี้ แล้วก็มีคนบอกว่าให้ใส่ไฟให้บ้านต้นไม้ด้วยคือคุณมีก็ใส่ไว้ข้างล่างอะแต่ทีเนี้ยเดี๋ยวเราอาจจะต้องอัปเกรดด้วยการแบบว่าเพิ่มไฟเพิ่มอะไรอย่างงี้มันก็จะสว่างขึ้นมานะคะคุณผู้ชม ตอนนี้เราเหลือเงินอยู่ทั้งหมด 133 เหรียญเดี๋ยวจะให้เมทัลเขาเนี่ยสอนลูกๆไปด้วยระหว่างนี้ ก็ให้สอนขอโทษขอโพยอะไรอย่างงี้แล้วก็ที่เห็นว่ามีซิมของเพื่อนบ้านเรานะคะ ก็คือคุณดาวิดอฟไฮมาเนี่ยเพราะว่าเมื่อกี้คุณผู้ชมคุณเมียเข้ามาเล่นในครัวเรือนของเมทัลไม่ได้ ไม่รู้ใครเคยเป็นแนะนำกันได้นะคะ คุณมีเดี๋ยวคิดว่าพอจบ episode เนี้ยจะไปซ่อมเกมคุณมีก็เลยต้องให้เพื่อนบ้านอะมาเคาะประตูแล้วก็มากด modify in cash ให้กับเมทัลเขานะคะ หลังจากนั้นเราก็จะจำเข้ามาอยู่ในครอบครัวของเมทัลก็เลยต้องใช้วิธีนี้ ซึ่งไม่เข้าใจเลยอะว่าทำไมเราเข้ามาเล่นกับเมทัลไม่ได้ อันเนี้ยไม่รู้ไม่เคยเจอ bug นี้มาก่อนเลยนะคะเมทัลยังไม่ง่วงใช่หมือไล่เพราะฉะนั้นเมทัลนะคะขึ้นมาซ้อมร้องเพลงด้านบนบ้านเลย แล้วก็คุณฟิโอนาคุณอาการเป็นเช่นไร มาวิ่งวิ่งเข้าวิ่งเข้าฟิโอนาทีเนี้ยเราจะต้องหาเงินกันจริงจังแล้วฟิโอนาไปทำกับข้าวไว้ก่อนเลย serve dinner นะคะแล้วก็ทำอะไรก็ตามที่มันแพงสุดๆไปเลยเนี่ยอย่างเช่นอันเนี้ย meat casserole for meat นะคะโอ๊ยทำไมต้องทำกล่องบางด้วยวะทานอสชาวเดอร์ไปไหนอะชาวเดอร์อยู่ข้างบนโอเคชาวเดอร์มาฉี่แล้วก็คือเดี๋ยวนะให้ชาวเดอร์มาดูแลมาหมาเอามาหมามีข้าวอยู่แล้วนี่ไม่มีอะไรนี่ชาวเดอร์หิวเหรอตอนนี้เป็นเวลาตี 1มานอนเด็กๆมานอนนอนเดี๋ยวนี้เลย ดูวิธีการซ้อมร้องเพลงของเมทัลเขานะคะเลเวล9แล้วคุณมีกำลังลุ้นมากว่ามันกำลังจะเลเวล10เร็วๆนี้นะแต่ทีเนี้ยดูวิธีการร้องเพลงของเขา ยืนนิ่งเลยยืนนิ่งเลยอ้าปากอย่างเดียวฮาบูดบีดูฮาบูดบีดู99แล้วคุณผู้ชม 99%แล้วกดเลข3ไปเลยนะคะเร็วๆๆๆอ้าย100%เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว100%แล้วเมทัล อยากยินดีอ่ะอยากยินดีแบบไปพร้อมๆกันน่ะได้โปรดทำไมอ่ะหรือว่ากดเลข3อีกกดไปกดไปปดีปดูปดีปดูได้ยัง นานแล้วนะ103% 103%เมทัล ก็แค่นั้นแหละแม่มาทำไม่งงอยู่ได้เมทัลเลิกร้องเพลงได้แล้วแล้วเมทัลเนี่ยก็อาจจะต้องนอนก่อนนะคะ แปลว่ามาเลยค่ะ นอนเลยค่ะ คุณฟิโอนาคะคุณก็มานอนด้วยนะคะ ไม่ต้องตื่นไปไหนทางนั้นตอนนี้เป็นเวลา 6:30แล้วลูกๆ เรายังนอนไม่เต็มอิ่มกันเลยคุณผู้ชมแล้วก็คือหมาซูมีอยู่รอบบ้าน วิ่งมันไปรอบบ้านเลยอ่ะทีเนี้ยเห็นอยู่นะว่าหญ้าด้านนั้นนะมันแพรมเข้าบ้านมาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก่อนอัพโหลดบ้านให้โหลดกันเนี่ยคุณมีจะทำการแก้ไขให้นะคะ ชาวเดอร์เจออะไรอีกอะเจอมีสิ่งมีชีวิตอยู่ใต้เตียงเหรอ แล้วทำไมไฟดวงนี้มันไม่ช่วยเหรอ แล้วพี่หนูไม่เคยเจอใครเลยอะลูก แล้วทำไมหนูถึงเจออ่ะงั้นหนูถ้าเจอหนูกลัวใช่ไหม แล้วนี่มันก็เช้ามากแล้วอะหนูลงมาหาอะไรกินนะครับชาวเดอร์คือชาวเดอร์คือแบบว่าคุณผู้ชมอาเทอาเทเลดอครับคือหล่อแบบว่าหล่อมากมากมากๆจริงๆนี่ขนาดมองเศร้าอยู่เศร้าขนาดนี้เอาตู้เย็นบังหน้าเศร้าขนาดนี้ยังหล่อเลยอะและหลายๆคนก็เห็นด้วยกับคุณมีนะคะว่าเขานั้นช่างหล่อจริงๆคือหล่อมากๆแล้วก็ไม่รู้เลยว่า generation ต่อไปเนี่ยจะหน้าตาดีขนาดไหนถ้าเรายังเล่นกับซิมของคุณผู้ชมอยู่นี่แหละคือสาเหตุหลักเลยที่เราแก้ไข NPC ทั้งเมืองนะคะต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านมากเลยที่ส่งซิมเข้ามาเนาะทุกคนมีส่วนทำให้มาเน่าค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวให้คุณฟิโอนาเขามาอาบน้ำหมานะคะแต่ตอนนี้ชาวเดอร์กินก่อนเลยแล้วก็ทานอสอาการเป็นเช่นไรตื่นได้แล้วจะไปโรงเรียนแล้วคุณมีคิดว่าเขาเดินลงมาจากบ้านไม่ต้องกินอะไรนะคะให้เขาเดินมาตรงนี้เลยค่ะเขาก็พร้อมที่จะไปโรงเรียนทันท่วงทีเพราะว่าเวลาในซิมเนี่ยมันเดินเร็วมากแม่เอ้าเมทัลตื่นแล้วโลตื่นลงมาทำไมตื่นมาเพื่ออะไรไม่เอาไม่กินอันนั้นจะเก็บไว้ขายแล้วเธอก็หยิบขึ้นมากินอุ้ยน่ารักก็ชาวเดินเล่นกับหมา เมทัลเร็วๆเข้าให้อาหารหมาหมาหิวไหนๆก็หยิบมาแล้วอ่ะก็ไปกินเลยปะเฮ้ยชาวเดอล้างจานในด้วยอ่ะขอบคุณนะลูกไปเรียนนะตั้งใจเรียนนะหนูจะเปลี่ยนสีกี่ชุดลูกเปลี่ยนชุดกี่สี <laughs> พูดสลับกันไปหมดเลยเอ้ยไม่เปลี่ยนแล้วเหรอเอ้าหายแล้วเหรอหาย bug แล้วเหรอโอเคโอเคหายก็หายเรามี vacation day เนี่ยที่ available อยู่ก็คือวันที่เราสามารถลานะคะเราอ๋อวันนี้วันหยุดเรานี่ว่าเอ้าใครโทรมาเดี๋ยวนะเมทัลเกิดวันนี้เหรอเดี๋ยวใครโทรมาทำอะไรไม่ทันแล้วมี food fight นะคะให้เป็น affect emotion control ไปแล้วกันขอเลือกมั่วๆนะลูกคือวันนี้ตอนแรกว่าจะให้เมทัลลางานแต่ทีเนี้ยเป็นวันเกิดเมทัลจริงๆเหรอจริงปะเนี่ยเฮ้ยจริงด้วยอะเมทัลโอเคเดี๋ยวจัดงานวันเกิดให้เมทัลกันนะคะเมทัลไปฉี่ก่อนแล้วก็ฟิโอนาตื่นได้ละข้าวแกงไม่ได้ขายค่ะคุณมีว่าเราต้องให้ฟิโอนากินแล้วก็ไปขายข้าวแกงก่อนไม่งั้นเราจะไม่มีเงินแม้แต่ทำเค้กหรือจัดงานวันเกิดให้กับเมทัลเลยแล้วอาหารในตู้เราก็มีอยู่เท่านี้คุณผู้ชมมันน้อยมากเลยอะแต่เราก็ต้องขายมันนะคะเพราะว่าเพื่อการเงินของบ้านเราเราก็จะให้คุณฟิโอนาเขามา stock table ก่อนกินเสร็จยังอะเจเจเมทัลพาหมาไปอาบน้ำแล้วเหรออุ๊ยพาหมาไปอาบน้ำยังดูหล่อเลยดูแค่ข้างหลังยังดูหล่อเลยอะคุณผู้ชมแล้วก็มีเพื่อนถามว่าทรงผมทรงนี้มาจากแพ็คอะไรคุณมีจำไม่ได้อะคุณผู้ชมน่าจะ High School Years นะขออภัยนะคะเรื่อง CAS นี่จำไม่ค่อยได้เลยถ้ามีใครจำได้พิมพ์คอมเมนต์ไว้ให้หน่อยนะเผื่อเพื่อนเราผ่านมาอ่านนะคะเด็กๆก็กลับบ้านกันมาแล้วอาการไม่ค่อยสู้ดีเลยทานอสควรจะต้องไปฉี่แม่อาจจะอาบน้ำหมาเสร็จพอดีหนูฉี่ส่วนชาวเดอร์ก็ต้องไปฉี่เช่นกันงั้นให้ชาวเดอร์ขึ้นมาฉี่ด้านบนบ้านฟิโอนาเธอต้อง tend table นะแล้วเธอก็จะต้อง start yard sale ด้วย tend ยังวะเนี่ย start yard sale ใช่ ขายสักนิดสักหน่อยของเงินเข้ากระเป๋าก็ยังดีฟิโอนาช่วยหน่อยนะชาวเดอร์กลับบ้านนะคะพอมีโปรเจกต์มาด้วยโอเคแล้วก็เมทัลอยู่ไหนอะเมทัลอยู่นี่ใช่ปะเอาชาวเดอร์ไปนอนทำไมจะให้ลงมาทำ school project ไปทำแล้วเดี๋ยวจะเอ้ยไม่ได้ดิถ้าทำ school project มันจะไม่ได้ค่า parenting นะคะเมทัลจะต้องไม่ใช่ชาวเดอร์จะต้องทำการบ้านแล้วให้เมทัลเนี่ยไปช่วยเมทัลมา help with homework ก่อนเลยเร็วๆเข้า เออช่วยลูกเข้าไปใช่ใช่ใช่แล้วชาวเดอร์หนูตุ๊ดตุดุตูตุดูตุดุดอะไรอะลูกทำเสร็จแล้วเหรอปิดทำไมอะเฮ้ยไม่เอาทำไมมันเสร็จเร็วจังวะ เสร็จแล้วจริงเหรอยังไม่เสร็จปิดสมุดทำไมอะเอ้าไปไหนอะลูก ลูกไปไหนลูกชาวเดอร์ชาวเดอร์เมทัลสอนอยู่ <laughs> เมทัลยืนสอนใครเมทัลยืนสอนอยู่ในบ้านแล้ว skill เพิ่มปะอุ๊ยได้อะไรมา500อ่ะเดี๋ยวนะขายข้าวแกงได้จานละ500เหรอเนี่ยแล้วฉันไปทำงานทำไมก่อนคนนี้ก็คือแบบว่าขาดค่าสังคมมากๆเลยนะคะแต่เราจะต้องมาทำเค้กให้กับเมทัลกันเฮ้ยมูนินมาบ้านพอดีเลยอ่ะอุ๊ยมูนินรู้ได้ไงอ่ะฟิโอนาว่างอยู่ใช่ปะฟิโอนามาชวนมูนินเข้าบ้านก่อนเร็วแล้วเดี๋ยวเราจะให้เมทัลเนี่ยเขาโทรชวนเพื่อนๆมาคนนี้ใครวะเนี่ยคุณดาวิดอฟไฮป์เหรออุ๊ยได้เลยไหนๆก็มากันแล้วใช่ปะเราจะชวนเข้าบ้านให้หมดเลยวันนี้เป็นวันเกิดเมทัลนะคะจะได้มาเซอร์ไพรส์เมทัลกันมูนินเข้าบ้านเลยเมทัลก็คิดถึงเธอมากอ่ะ MHEEMEE ก็คิดถึงมูนินมากๆมากๆเลยนะไม่เจอหน้านานคือวันนี้จะชวนทอมมี่กับเพื่อนสนิทเขาอ่ะเขาเรียกชื่ออะไรนะบลูอ่ะคุณบลูมิวสิกอ่ะจะต้องแบบว่ามาบ้านเพื่อมาจะ happy birthday วันเกิดเมทัล <laughs> พูดอะไรไม่ค่อยรู้เรื่องเลยค่ะขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะคะว่าแต่ว่าสอนการบ้านลูกเสร็จแล้วใช่หรือไม่ถ้าสอนการบ้านลูกเสร็จแล้วช่วยไปปักเทียนวันเกิดให้ตัวเองอ้าวปักไม่ได้เพราะว่าไม่ได้อยู่ center หรืออ่ะไปปักเทียนวันเกิดนะคะหลังจากนั้นแล้วเราก็จะโทรชวนเพื่อนมากดไปที่มือถือเนอะขอ stop time ก่อนแล้วก็เลือกอันนี้นะคะที่เป็นรูปปากนะคะแล้วก็ invite to hang out at current lot ชวนเพื่อนมาที่ล็อตของเราเราก็จะเลือกทอมมี่กับ Blue Music นะคะ the gang ของ Metal เขาตั้งแต่สมัยมัธยมกันเลยทีเดียวโอ้คิดถึงมูนินมากเลยมูนินขอเงินมูนินได้ด้วยเหรอขอเงินหน่อย <laughs> มูนินขอเงินหน่อยพอดีว่า charisma เนี่ยเราถึงเลเวล8แล้วเนอะแล้วก็จะขอเงินซิมอื่นได้ใจปะมูนินแกคือว่าฉันไม่ได้ไปทำงานมาวันหนึ่งอะแกมาแกมีอะไรของขวัญวันเกิดมาให้ฉันหรือเปล่าเดี๋ยวนะเมทัลตัวเหม็นหรออุ๊ยมูนินให้เงินมา500ด้วยสุดยอดไปเลยไม่คืนนะมูนินเมทัลไปอาบน้ำก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะได้มาเป่าเทียนวันเกิดให้เมทัลกันฟิโอนาสภาพเป็นยังไงอะปวดฉี่เหรอแล้วก็ทานอสง่วงอะทานอสมางีบแล้วนะคะแล้วใครมันเอ็กซ์ไซส์อยู่วะชาวเดอร์นี่น่าหุยทุกคนอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันอะเมทัลมาก่อนเลย2 ทุ่มแล้วเดี๋ยวหมุนเมทัลมาเป่าเทียนวันเกิดก่อนเลย Happy birthday to Metal ลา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 บาดู ชาจูบีโตขึ้นแล้วก็เจ๋งขึ้นนะคะ Adulthood Fulfilling Dreams Planning Retirement ก็คือเติมเต็มความฝันของตัวเองนะคะ แล้วก็เตรียมแผนสำหรับการเกษียณไว้ให้ดี แล้วก็มี midlife crisis ที่รอคุณอยู่ มันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะเจาะเลยนะ ที่จะทำสิ่งต่างๆ ให้บรรลุเป้าหมายไปเยี่ยมค่ะ เฮ้ยเจ้าเดอร้องเพลงให้แม่เหรอครับอุ้ยตดตดกลางงานแบบนี้ได้ไงอะเมทัลเราลองไปถามเขาหน่อยไหมว่าเขายังโสดอยู่หรือเปล่าอะคุณมีอยากรู้มากเลยแต่ถ้าถามเนี่ยเมียเราจะเขินอายหรือเปล่าวะ นี่ไงเราไป discuss กับเขาได้นะ ไป discuss กับทอมมี่ได้นะว่าแบบว่าแกก็ควรจะมีครอบครัวละมุยฉันลูกสองแล้วนะเว้ยเออ Blue Music เอาขยะไปทิ้งให้เออชวนพวกมันมานี่ดีจริงๆ ไหนทอมมี่บอกว่าอะไรอ่ะอุ๊ยทอมมี่ก็คิดอยู่เหมือนกัน <gasps> รอลุ้นเลยนะคะ แล้วก็นามสกุลเมทัลตอนนี้เขาเป็น gray ซีอยู่เดี๋ยวคุณมีจะไปเปลี่ยนเป็น berry ให้นะคะ เพราะว่าวันนี้มันมีปัญหากับการเข้าเกมมากๆเลยไม่รู้ว่ามันจะ bug บกแบ็กอะไรกันมากมายขนาดนั้นก็ไม่ทราบได้แต่ว่ายังไงรับรู้แล้วนะคะ episode ที่เราไม่รู้ตัวเลยแต่ episode นี้รู้แล้วนะคะคุณผู้ชมก็เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนให้เมทัลเขานะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงอ่ะต่อไปนะคะ คนที่จะต้องทำการบ้านก็คือเจ้าหนูทานอส เพราะฉะนั้นให้เมทัลเนี่ยเขามาช่วยเรื่องการบ้านนะ skill ของเขาก็จะได้เพิ่มขึ้นด้วย ตอนนี้เพื่อนๆก็ขอตัวกลับบ้านกันหมดแล้วนะเมทัลเขาก็กำลังสอนเรื่องอุปนิสัยต่างๆนะ ขอให้ขอโทษขอโพยรู้จักการขอบคุณอะไรอย่างนี้เนาะกับลูกเขาตอนนี้ skill parenting เป็นเลเวล9แล้วค่ะ เหลืออีกเลเวลเดียวเราก็จะผ่านพ้นกับ generation นี้ไปแล้ว เช้าวันใหม่แล้วเมทัลก็ตื่นมาแล้วหิวใช่ไหมแล้วก็บ้านเน่ามากเลยเมทัลเออกินเค้กไปเลยเค้กยังไม่เน่านะคะ แต่บ้านเรานั้นน่ะเน่าไปแล้วนะคะ เมทัลกินเค้กไปก่อนเลย อุ้ย8 โมงแล้วนะคะ เด็กๆไปโรงเรียนกันไม่ใจหรือตื่นเดี๋ยวนี้เลยเมทัลคือแบบว่าเครียดอะอยากไปทำงานแปลว่าวันนี้เราแต่คือเราอยากทำ skill เมทัลเขาให้เต็มด้วยอะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นวันนี้เรานะวางแผนแบบนี้กันดีกว่า เราจะให้เมทัลนะคะเขาโทรไปลางานนะคะ เดี๋ยวชาวเดอไปโรงเรียนจะมานั่งคุยกับแม่ทำไม ไปโรงเรียนชาวเดอหลังจากที่ส่งลูกๆไปโรงเรียนเรียบร้อยแล้วเมทัลเราจะไปเอาไอ้นี่ออกยังไงนะไอ้ไลฟ์สไตล์อะไรสักอย่างอะนี่ไงมาที่รูปบ้านนะคะ แล้วก็ go to lifestyle coaching เราจะไปเอาออกใช้เงิน 200 นะเมทัลไปเอาออกไม่ต้องขึ้นมาบนบ้านต้นไม้ เสีย 200 แล้วก็คุ้มนะคะ กับการที่ซิมมันไม่เครียดแต่คุณผู้ชมก็ให้เมทัลเขาเดินไปซิมเนี่ยมันก็จะเดินมาหน้าบ้านของมันแล้วเดี๋ยวมันก็จะ warp ไปของเขาเองอะนะคะ มันจะมี pop-up เด้งขึ้นมาแบบนี้นะคะ ว่าจะเอาไลฟ์สไตล์อะไรออกเราก็จะเลือกเป็น workaholic เนอะให้มันออกไป หลังจากนั้นเราก็เข้ามาเช็คตรงนี้ได้นะคะ เราก็เลื่อนลงมาดูว่าเออมันออกไปหรือยัง อุ๊ยได้อะไรอะ made a self discovery อ๋อโอเคโอเค ได้เจอตัวตนของตัวเองเพิ่มขึ้นมา โอเคไลฟ์สไตล์ตรงนี้มันก็ออกไปแล้วเนอะซิมเราก็จะไม่เครียดแล้วถ้าไม่ได้ไปทำงาน แต่ทีเนี้ยถ้าเรายังใช้ชีวิตอยู่อย่างเงี้ย skill เราจะไม่ขึ้นเลย เพราะฉะนั้นคุณมีจะไปซื้อหนังสือให้ด้วย purchase book นะคะ แล้วก็จะซื้อหนังสือที่เลือกไปที่ skill หลังจากนั้นเราก็ไล่ลงมาหาตัว P parenting level 3 ไปเลย เพราะว่าตอนนี้เราเลเวลสูงมากแล้ว หลังจากที่เราซื้อแล้วเราก็จะเปิด shelf books อันนี้ออกมา แล้วก็หยิบมันเข้ากระเป๋าเมโทไปแบบนี้เลยนะคะเมโทเขาก็จะได้หยิบขึ้นมาอ่านเลยเมโทเราต้องแบบว่าทำ skill ให้ขึ้นแล้วอะคุณผู้ชม ทีนี้มีอีกคำถามหนึ่งพอดีว่ามีเพื่อนๆเสนอมาในคอมเมนต์นะคะ ถ้าใครรู้จักช่องคุณซากุระซิมอะเขาเปิดคลิปแรกของช่องเขาอะด้วยการที่ให้เด็กวัยชายนะคะ ไป Rag to Riches เองก็เลยมีคนผู้ชมเนี่ยบอกว่าไปดูมา แล้วก็อยากจะเห็นชาวเดอร์ไป Rag to Riches ตั้งแต่วัยชายเลย เอางี้ดีกว่า เราจะถามเสียงส่วนใหญ่ดีกว่า ก็พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะคะว่าอยากจะดูชาวเดอร์ออกไปไหมคือตอนนี้ผลโหวตชาวเดอร์เขานำโด่งมากๆเลยนะคะ อยากจะดูชาวเดอร์เนี่ยออกไป Rag to Riches ตั้งแต่วัยชายเลยไหม ถ้าอยากดูก็พิมพ์กันได้ หรือว่าถ้ามีความเห็นแบบอื่นแบบใดก็ว่ากันเลย เพราะว่าเราจะเอาเขาไปสร้าง skill ของเขาเองตั้งแต่เด็ก ๆ อยู่แล้วด้วยก็อาจจะได้ยากลำบากขึ้นก็ดีนะ เป็นแบบว่าสีสันใหม่เนาะแล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะคะ เราเล่นไปด้วยกันนะคะฟิโอนาพาหมาไปเดินเล่นหน่อยหมาจะลงแดงแล้วเนี่ย ไปเดินเล่น เอ้ยเมโทเดี๋ยวนะ เมโทอ่านเสร็จแล้วหรอ ไม่เอา อ่านอีกอ่านอีกสิเอาเมโทไปไหนวะฟิโอนาคือทีเนี้ยบ้านฉันเน่ามากเลยอะแล้วก็บิลค่าน้ำค่าไฟก็ไม่ได้จ่ายมีตังค์เพราะวะเนี่ย2,900ไม่มีตังค์แปลว่าต้องรอเงินเมโทเข้าวันนี้ก่อนนะคะ ตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้จริงๆเลยงั้นฟิโอนามาทำความสะอาดบ้านมา นี่ก็เอาหนังสือขึ้นมาเก็บใน shelf เออไอเราก็ซื้อให้อ่านเขาก็เอาขึ้นมาเก็บเฉยอุ้ยคุณผู้ชมมันไม่ขึ้นแล้วว่า <laughs> คืออ่านหนังสือจนจบอ่ะมันก็ไม่ช่วยแล้วอ่ะคือต้องใช้ลูกเราอย่างเดียวเลยอ่ะที่จะเพิ่ม skill parenting ใครมาทุบประตูฉันวันนี้อ่ะคุณเดซี่ไฮมีอะไรหรือเขาเป็นเพื่อนบ้านแล้วนะคะ เราก็เลยเจอกันบ่อยอาไปเชิญเขาเข้ามา คุณลีโอโมจิส่งอะไรอ่ะ ส่งอุ้ยส่งแบบว่า happy birthday มาหาเมทัลด้วยแล้วก็เมลของเราก็คือล้นมากอาจจะมีคนส่งอีเมลแบบว่าส่งของขวัญมาให้เมทัลอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เดี๋ยวให้เมทัลเขามารับอีเมลนะคะ แล้วใครมันวางจานไว้ตรงนี้วะเนี่ยฟิโอนามาเก็บจานก่อน เราจะมีเงินจ่ายบิลต่อเมื่อเงินของเมทัลวันนี้เขาเข้ามานะคะ ไหนดูซิว่าเราได้อะไรมาบ้าง โอ้โห มีคนส่งของเล่นเด็กให้เมทัลด้วยเหรอ ของเล่นเด็กเพียบเลย แล้วก็มีบิลด้วย เพราะฉะนั้นเราขออนุญาตขายทุกอย่างก่อนเลยเนาะ เผื่อว่าจะมีแบบว่าเงินจ่ายบิลนะคุณผู้ชม เออ1,800ไม่มีว่ะ มีเมล็ดพืชพันธุ์นานาผักอยู่ก็ขายไปนะคะ มีหูฟังอีกอันนึงไม่ได้ใช้อยู่แล้วอ่ะก็ขายไปนะคะ ส่วนคุณฟิโอนาคุณมีอะไรอยู่ในตัวบ้างกันเนี่ยกองผ้าเน่าเหรอคะ โอเค เราขายทุกสิ่งขายทุกอย่างเลยนะคะ เราก็ยังไม่มีเงินจ่ายบิลอยู่ดี แล้วก็เด็กๆกลับมาจากที่โรงเรียนแล้ว เราจะให้คนพี่ก่อนเลยก็แล้วกัน ไปทำการบ้านแล้วเมโทจะได้สอนด้วย ส่วนคนน้องเนี่ย aspiration เขาจะต้องทำอะไรอะ่ะ นอนในบ้านต้นไม้เป็นเวลา 6 ชั่วโมง แล้วก็ achieve level 6 in creativity skill นะคะ แล้วก็ achieve level 5 mental skill ทีเนี้ยถ้า mental skill เนี่ย ในคอมมันจะมีเกมของเด็กหรือเปล่านะ มันจะได้ค่าความสนุกด้วยไง เล่นไม่ได้ เพราะว่า ไม่มีไฟ เพราะฉะนั้นไปเล่นบ้านต้นไม้นะลูก โอ้ยเดี๋ยวนะ แล้ววันนี้เป็นวันเกิดของฟิโอนาอีกเหรอเนี่ย ไม่มีเงินทำเค้กให้อะฟิโอนาฉันเสียใจมากเลยเอาไปช่วย homework ลูกเร็วๆเข้าเมทัลเราจะได้ทำ skill ให้มันเพิ่มขึ้นด้วยค่ะทำการบ้านเสร็จแล้วเหรอลูก หนูก็ต้องทำต่อไปมีดู extra credit นะคะ เพราะฉะนั้นเมทัลเตรียมสอนเลยเตรียมสอนเลยตรงนี้แหละ วันนี้มันจะต้องจบแล้วอะ skill ของเมทัลวันนี้อันไหนว่า help with homework ทำสีสอนเลยสอนเลย นี่สอนการบ้านเสร็จแล้วก็ต้องสั่งสอนอย่างอื่นต่อด้วยนะคะ คุณผู้ชมเราจะสอนจนกว่าเลเวลมันจะไปถึง 100%เลยสอนอะไรลูกอะแม่รักลูกนะ ผมก็รักแม่ฮะอย่างนี้เหรอ เด็กๆของเรานะคะ ก็มี quirk ที่เป็นแบบว่า high confidence เนอะเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรอะได้รับการ support อย่างเต็มที่จากผู้ใหญ่ในบ้านนะคะ Family แบบว่าความเป็นไปในครอบครัวเนี่ยเป็นไปได้ด้วยดีมากๆเลยเด็ก ๆเขาก็เลยจะมีความมั่นใจที่แบบว่าสุขล้นเต็มเปี่ยมไปเลย โอ้ยเราบ้านเราแบบว่าไม่มีอะไรกินแล้วอะฟิโอนาฟิโอนาต้องสั่งพิซซ่าให้คนในบ้านของเราแล้วล่ะ เอาสั่งพิซซ่าไม่ได้ด้วยอะเพราะว่าไม่มีเงินจ่ายบิลเดี๋ยวนะชาวเดอร์ชาวเดอร์ลงไปทำการบ้านได้ปะเออชาวเดอร์ทำการบ้านหน่อยแล้วเมทัลจะได้สอนเขาอะ breeze through homework นะคะ แล้วก็เมทัลเราขึ้นไปสอนชาวเดอร์จะทำการบ้านที่ไหนก่อนอะชาวเดอร์ลงมาทำการบ้านด้านล่างนะคะ ก็เดี๋ยวให้เมทัลเขารอสอนชาวเดอร์อยู่ด้านล่าง เดี๋ยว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 กดไม่ทันแล้วนี่วาบมาตั้งแต่ตอนไหน ได้เงินมาแล้ว เพราะฉะนั้นฟิโอนาเรามีเงินจ่ายบิลแล้วเดี๋ยวให้ฟิโอนารีบไปจ่ายบิลก่อนเลยนะคะ น้ำไฟบ้านเราจะได้มีใช้ไปบิล2,900อ่ะอย่างโหดชาวเดอร์ทำการบ้านเสร็จแล้วหิวใช่ไหมลูกเดี๋ยวค่อยกินนะลูกไม่เป็นไรไม่กินวันหนึ่งไม่ตุยนะลูกนะ ส่วนเมทัลเดี๋ยวจะสอนต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ ไฟมาแล้วแล้วก็ลูกๆของเราหิวมาก เพราะฉะนั้นฟิโอนาเราจะต้องมาเสิร์ฟดินเนอร์แล้วเนาะก็ทำอะไรกดอะไรได้ก็กดไป เอามาม่ามาม่าเป็นไรเอ้าเดี๋ยวนะมาม่าอยู่ไหนอะมาม่าวิ่งกลับบ้านมาม่าไปไหนมามาม่าไปไหนมาตัวส้มเชียวฟิโอนาไปฉี่ใช่ไหมอะแล้วเดี๋ยวเราจะต้องทำอะไรบ้างแล้วว่าอย่างเช่นว่าตู้เอ้าทำไมตู้ซักผ้ามัน bug หรอหรือว่ามันเป็นอะไรเพราะว่ามันทำอะไรไม่ได้เลยอะชาวเดอร์ก็ปวดฉี่โอ้โหชาวเดอร์อาการไม่ดีมากเลยเดี๋ยวนะ แล้วเมทัลนี่ skill เขาเป็นยังไงบ้างแล้วนะคะโอ้โห parenting 88%แล้วอะเดี๋ยวนะ ขอดูแลซิมก่อนแล้วเดี๋ยวจะให้ไปสอนลูกต่อ เออ ก็สอนลูกมันในห้องน้ำไปเลยสิคะคนพี่นี่ตื่นนอนพอดีนะคะ เราก็เลยให้เมทัลเขามาสอนต่อให้มันเต็มเต็มไปสักทีคุณผู้ชมในที่สุดเราก็ทำ skill parenting ได้เต็มเลเวล 10 แล้วนะคะ ขอคุณมีเช็คแป๊บหนึ่งนะว่ารุ่นสีเทาเนี่ยเราจะต้องก้าวข้ามผ่านอะไรบ้างนะคะกฎกติกาของรุ่นสีเทานะคะ เราจะต้องเลเวลในการร้องเพลง parenting แล้วก็ athletic นะคะ เต็มก็คือ singing เต็มแล้ว parenting เต็มแล้ว แล้วก็ fitness เต็มแล้ว เราจะต้องทำหน้าที่การงานของเราให้ได้เต็ม 10 ซึ่งก็เต็มแล้ว แล้วก็ body builder นะคะ ต้องสำเร็จ aspiration นี้ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องอกหัก 3 ครั้งนะคะ หรือว่าแบบว่ามี relationship ที่ไม่สมหวังอะไรอย่างเงี้ย ก่อนที่จะมาแต่งงานกับคนที่เป็นมีนิสัยรักษาความสะอาดอย่างคุณฟิโอนาก็คือทำเสร็จเรียบร้อยเหมือนกัน แล้วก็จะต้อง เป็นเพื่อนที่ดีกับลูกของคุณนะคะ ทุกคนเลย ซึ่งก็ทำเสร็จแล้วคุณผู้ชมดูเกณฑ์ตรงนี้ดิคือแบบว่าเต็ม max เลยนะคะ แล้วก็มีการดูหนังเนอะทุกวันอาทิตย์กับครอบครัว ก็คือเสร็จแล้วคุณผู้ชมเราสามารถจบของเมทัลแล้ว move on ไปได้แล้วนะคะ ทีนี้สิ่งที่คุณมีอยากจะถามก็คือ episode หน้าเนี่ย เราอยากจะดูชาวเดอร์ออกไป Rag to Riches ตั้งแต่วัยกระเตาะเลยหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้เราอายุเท่าไหร่อ่ะชาวเดอร์เนี่ยจะมีเวลาอีก 8 วันนะคะ ก่อนที่จะเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในวันหน้า หรืออยากจะให้ 8 วันนี้อยู่กับครอบครัวแล้วพอวัย teen ค่อยออกไป Rag to Riches อันนี้ช่วยคอมเมนต์แนะนำกันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆเลย คิดว่า episode เนี่ยจะทำให้เมทัลเป็นแบบว่าสุดๆไปเลยอะ episode สุดท้ายแล้ว แล้วก็ episode ของเมทัลเนี่ยต้องบอกตรงๆว่า Rag to Riches ยากมากๆ เพราะหนึ่งเลยเมืองนี้มันไม่มีอะไรให้ทำไม่มีอะไรให้ขุดไม่มีอะไรให้เก็บมันต้องแบบว่าเดินทางไปนู่นไปนี่ไปนั่น แล้วก็สิ่งที่ต้องทำในชีวิตมันช่างเยอะแยะเหลือเกินขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่ชอบเมทัลขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ อยากให้รู้ว่าคุณมีแบบว่ารู้สึกขอบคุณจริง ๆ วันนี้เราไปก่อนแล้วส่วนในรุ่นของทานอสหรือว่าชาวเดอร์เนี่ยอยากจะให้ออกไป Rag to Riches ในวัยเด็กหรือไม่พิมพ์บอกกันในคอมเมนต์ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ